กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมุ่งเน้นให้หมู่บ้าน ชุมชน ใช้ประโยชน์จากข้อมูล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และแผนปฏิบัติราชการระยะ สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นการพัฒนาที่ หนึ่ง สร้างสรรค์ชุมชนให้ให้พึ่งตนเองได้ แนวทางการพัฒนาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนา จึงกำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน จัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร รวมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดำเนินการคัดเลือกสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต จาก สิบเอ็ด ตำบล เหลือเพียง หนึ่ง ตำบล เพื่อเป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบ ระดับจังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดในการประกวดระดับเขตตรวจราชการที่ตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนของจังหวัดกำแพงเพชร ในการประกวดสารสนเทศตำบลต้นแบบ ในระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถิ่นกำเนิดพ่อขุนศรี ปราสาทเก่าเจ็ดร้อยปี คณฑีเมืองโบราณ เล่าขานพระพุทธลีลา กราบวันทาหลวงพ่อโต องค์การบริหารส่วนตำบลคณฑี อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จัดตั้งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลคณฑี มีพื้นที่ประมาณ เก้าสิบสาม ตารางกิโลเมตร ห่างจากที่ทำการอำเภอเมืองกำแพงเพชร ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะสำหรับทำการเกษตร ส่วนมากประกอบอาชีพ ทำนา ทำสวน และไร่อ้อย มีคลองส่งน้ำหลายสาย โดยมีอาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลเทพนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ทิศใต้ติดกับตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง ทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองทอง อำเภอไทรงาม ทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำปิง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จำนวนประชากรทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แยกเป็นเพศชาย สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน เพศหญิง สี่พันแปดร้อยห้าสิบ คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสาม หมู่บ้าน ด้านการเกษตร ตำบลคณฑีมีพื้นที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงโค เลี้ยงไก่ เลี้ยงสุกร เลี้ยงปลา และเลี้ยงเป็ด ด้านอุตสาหกรรม ในเขตตำบลคณฑี มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนสองแห่ง ด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสองแห่ง
การพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ด้านการบริหารจัดการ ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคณฑี หมู่ที่สอง ตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร มีคณะทำงานขับเคลื่อนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ประกอบด้วย สาม คณะทำงาน ดังนี้ หนึ่ง คณะที่ปรึกษา สอง คณะทำงานส่งเสริมการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี สาม คณะทำงานการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี โดยมีหน้าที่นำข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆของหมู่บ้านมาสังเคราะห์ ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ และการสรุปสังเคราะห์ระดับตำบล พร้อมจัดระดับความสำคัญ ห้า ด้าน และนำปัญหาแต่ละด้านมาจัดทำแผนระดับอำเภอ ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่ละด้าน แบบบูรณาการ เผยแพร่การดำเนินงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ของตำบลอย่างต่อเนื่อง การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต คณะทำงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี ได้จัดดำเนินการวาดแผนที่ลงบน Google Map และปักหมุดกิจกรรมในตำบล สถานที่สำคัญพร้อมรายละเอียด ได้แก่ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคณฑี ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล คณะทำงานขับเคลื่อน สามารถใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ วิเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆได้ โดยผลการวิเคราะห์ข้อมูลของตำบลคณฑี ปรากฏผลเรียงตามลำดับ ความสำคัญของปัญหาทั้ง ห้า ด้าน ดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการชุมชน อันดับที่สอง ด้านการพัฒนาอาชีพ อันดับที่สาม ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน อันดับที่สี่ ด้านการจัดการทุนชุมชน อันดับที่ห้า ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน โดยได้นำสัญลักษณ์ไอคอนในการแสดงสัญลักษณ์ของปัญหาทั้ง ห้า ด้าน ปักหมุดลงแผนที่ใน Google Map เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ และเพจ Facebook ของศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลคณฑี และช่องทางอื่นๆ คณะทำงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี ได้นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากโปรแกรม ซี ไอ เอ มาจัดลำดับความสำคัญ และวิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อแก้ไขและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยจัดทำแผนงานและโครงการต่างๆ ผ่านเวทีบูรณาการ การจัดทำแผนงานระดับตำบล เพื่อประสานงานและส่งแผนให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลคณฑีต่อไป สำหรับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล กิจกรรมแรกที่ตำบลคณฑี ได้ดำเนินการคือ การบริหารจัดการชุมชน จากการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ ด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นอันดับแรก กิจกรรม โครงการปลูกผักปลูกรักกับตำบลคณฑี วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการลดรายจ่ายประจำวันในครัวเรือน รวมไปถึงเพื่อสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน และยังส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการจัดทำข้อมูลการจัดทำสารสนเทศต้นแบบตำบลคณฑี มีการปักหมุดข้อมูลที่สำคัญของตำบลคณฑี และข้อมูลการวิเคราะห์สารสนเทศชุมชนทั้ง ห้า ด้าน ของตำบลคณฑี บนแพลตฟอร์ม แผนที่ Google Map ซึ่งมีข้อมูลแสดงผลการวิเคราะห์ และกิจกรรมต่างๆ ในตำบลคณฑี มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ และนำเสนอในรูปแบบ PowerPoint สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคณฑี อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร สามารถดำเนินงานและขับเคลื่อนด้านสารสนเทศได้อย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการนำเสนอข้อมูลที่มีอยู่ในหมู่บ้าน ในตำบล มาใช้ในการวิเคราะห์ ผ่านระบบโปรแกรม ซี ไอ เอ จนนำไปสู่การพัฒนาและแก้ปัญหา ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในหมู่บ้าน ตำบลคณฑี ให้หลุดพ้นจากความยากจน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข